ฉันกับพ่อยงจะนอนเฝ้าหน้าห้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดินทางกลับแต่เช้า
พรุ่งนี้คุณหลวงไปส่งฉันที่พระนครนะเจ้าคะ ฉันจะไปหาที่อยู่ด้วย
แม่ออนจะทำอย่างนั้นได้เยี่ยงไร ในเมื่อแม่ออนไม่ได้รู้จักใครที่ใด
ทำไมจะไม่ได้เจ้าคะ สมัยฉันผู้หญิงอยู่คนเดียวต้องเยอะแยะไป ไม่ว่าจะสมัยไหนก็ต้องมีงานให้ฉันทำบ้างแหละเจ้าค่ะ ฉันจะหาเงินแล้วไปเช่าบ้าน คุณหลวงไม่ต้องห่วงนะเจ้าค่ะ
คุณออนพูดอะไรเจ้าคะ แล้วคุณออนจะอยู่ตัวคนเดียวได้เยี่ยงไร เรือนจำปาออกจะใหญ่โต คุณหลวงก็เลี้ยงเบ่าไพ่ไว้ตั้งมากมายเจ้าค่ะ
แก้ว แล้วฉันจะกลับไปอยู่ที่เรือนจำปาได้ยังไง แก้วก็รู้ว่าแม่บัว
ต้องได้สิ ในเมื่อฉันเป็นคนทำให้แม่ออนต้องลำบากผลัดบ้านมาอยู่ที่นี่ตัวคนเดียว ฉันจะทอดทิ้งแม่ออนได้เยี่ยงไร
แต่ว่า
มิมีแต่กระไรทั้งนั้น
แล้วคุณหลวงจะพูดกับแม่นายว่ายังไงเจ้าคะ คุณหลวงอย่าต้องมาเดือดร้อนเพราะฉันเลยเจ้าค่ะ
ฉันจะเดือดร้อนหรือไม่ เป็นเรื่องที่ฉันต้องกังวล มิใช่แม่ออน นอนพักได้แล้ว พรุ่งนี้ต้องเดินทางกลับเรือนจำปาแต่เช้า
คุณหลวง คุณหลวงเจ้าคะ ทำไมดื้อแบบนี้เนี่ย
คุณออนนั่นแหละเจ้าค่ะที่ดื้อ
แก้ว ถ้าฉันกลับไป มีหวังแม่บัวได้ฉีกอกฉันตาย
นั่นก็เป็นเรื่องของคุณบัวที่ต้องกังวลเจ้าค่ะมิใช่เรื่องของคุณออน แก้วขอตัวไปนอนก่อนนะเจ้าค่ะ วันนี้แก้วเจอเรื่องที่ปวดหัวมากพอแล้วเจ้าค่ะ ขอให้แก้วตื่นมาแล้วพบว่าทุกอย่างเป็นแค่ฝันไปนะเจ้าค่ะ แก้วไปนอนนู่นนะเจ้าค่ะ
หนึ่งปีเลยเหรอเนี่ย
BugabooInter